สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มาทอดเนื้อแดดเดียวแต่ไม่ได้ตากแดดเพราะไม่มีแดดจ้า ก็เนื้อเค็มเราธรรมดาน่ะหมักๆแล้วก็ตามสไตล์วาซ่านะคะ แล้วเราก็นำมาทอดเลยค่ะ ดิฉันก็จะทอดน้ำมันน้อยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ยปล่อยเขานั่นไว้งี้เลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายๆ สไตล์วาซ่าจ้ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บ เขาก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างงี้นะ เขาก็ดูแลตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ เม- เมนูวันนี้ง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงก็มาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงเนาะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้อยากทานมากเลยค่ะ ก็แซ่บๆจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเลยค่ะว่าเป็นยังไงจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาพลิกเลยนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องกลับเขามากเราพลิกทอดไฟอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปานกลางค่ะ ค่อยๆให้เขานั่นไปเรื่อยๆค่ะ เท่านี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ ตามสไตล์ เนื้อจะนุ่มมาก ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะปล่อยเขานั่นไปเรื่อยๆค่ะถ้าจะให้เนื้อเขานุ่มนะคะ ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ให้เขาเหลืองอีกหน่อยค่ะ ถ้าเขาแห้งจัดมันก็ เอ่อ มัน มันเนื้อไม่ได้ตากแดดมันก็จะเหนียวนะคะ แต่ถ้าเราชอบนะ อย่างเงี้ยเขาก็ เนื้อเขาก็จะนุ่มค่ะ เพื่อนๆ เราจะแบบไม่เชิงทอดค่ะ คล้ายๆเราลวน เรากลับทีๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยเนื้อจะนุ่มมาก ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมาก ชอบมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นยังไงจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยจ้า ค่ะเพื่อนๆเนื้อทอดแดดเดียวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ